เป็นที่จับตาค่ะว่างานเลี้ยงสังสรรค์พรรคร่วมรัฐบาลที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพนั้น เป็นการส่งสัญญาณร่วมมือกันเพื่อผ่านศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะเกิดกรณีที่มีการหักดิบตั้งคุณสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขจากพรรคประชาธิปัตย์เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง2ฉบับ แทนที่จะเป็นคุณไพบูลย์นิติตะวัน มือกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นพรรคแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งก็สะท้อนนะคะความไม่ไว้วางใจและปัญหาการประสานงานภายในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ แม้จะมีรายงานว่างานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเป็นกำหนดการเดิมที่นัดหมายกันไว้เมื่อปลายปี 2564 และเลื่อนนัดมา2ครั้งแล้วก็ตาม แต่ก็คาดการณ์กันว่างานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลเกิดจากไอเดียที่มาจากวงหารือของพี่น้อง3ปอที่พูดคุยกันในระหว่างรับประทานอาหารที่มูลนิธิบ้านป่ารอยต่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและพลเอกประยุทธ์ พลเอกอนุพงษ์นะคะยืนยันว่าการรับประทานอาหารร่วมกันระหว่างพี่น้อง3ปอนั้นเกิดขึ้นเป็นระยะระยะอยู่แล้วค่ะ และเมื่อนักข่าวไปถามนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จะชิงยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมหรือไม่พลเอกอนุพงศ์ก็บอกว่าการเมืองต้องเดินไปค่ะส่วนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นสภาจะเสนอญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เป็นเรื่องของสภารัฐบาลมีหน้าที่ต้องตอบและสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนต้องดำเนินการไปตามครรลองประชาธิปไตยค่ะ แต่ถึงพรรคฝ่ายค้านนะคะจะมองว่าการรับประทานอาหารร่วมกันระหว่างพี่น้อง3ปอรวมทั้งงานเลี้ยงสังสรรค์พรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นเพียงการสร้างภาพเพื่อสยบรอยร้าวภายในและสู้ศึกภายนอกอย่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ถึงอย่างนั้นนะคะก็เชื่อกันว่าระหว่างพี่น้อง3ปอนั้นพวกเขาไม่เคยแตกกันเลยต่างหากค่ะ